รายการสื่อส่องท่องวัฒนธรรม กิจกรรม Facebook Live สไตล์วาไรตี้ by สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา
สวัสดีครับ ผมกำพลเลื่อนเกื้อกับรายการสื่อส่องท่องวัฒนธรรม ในวันนี้เนี่ยก็จะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ในบรรยากาศของงานนิทรรศการวาดสงขลาครับ ซึ่งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้จะทำให้วิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไป แต่ก็ยังเป็นผลดีนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบงานศิลปะ ที่ พี เอส ยู Art Gallery แห่งนี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เปิดให้ท่านผู้ชมได้เข้าชมโดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวครับ
สวัสดีค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ
อ๋อ พอดีเลยครับ นี่ผมกำลังสนใจเรื่องของวาดสงขลาพอดีเลยครับ
อืม
วันนี้ต้องขอรายละเอียดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
เดี๋ยวขอให้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ได้ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ชื่อนางสาวสจีพันธ์เลาหะวิริยกมลค่ะ เรียกจอยได้ค่ะ เป็นนักวิชาการศึกษา เอ่อ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำ พี เอส ยู Art Gallery ค่ะ
ครับ
ฝั่งของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะ
ครับ พี่จอยครับ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ พี เอส ยู Art Gallery เนี่ย เอ่อ มีนิทรรศการเปิดให้เข้าชมได้หรือยังครับ
เอ่อนิทรรศการวาดสงขลาสามของเราในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ยังไม่เปิดให้เข้าชมได้เนื่องจากด้วยเรื่องสถานการณ์ของโควิดค่ะคือเนี้ยเราก็เตรียมนิทรรศการไว้
อืม ครับ
ความจริงตามกำหนดเนี่ยจะต้องจัดแสดงตั้งแต่เดือนเมษายนค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ช่วงนั้นคือโควิดก็กำลังแรงพอดี
อ๋อ ครับ
ก็เลยเอ่อมีสั่งให้ปิดใช้พื้นที่ของนิทรรศการค่ะ
ใช้พื้นที่ครับผม
จนจนตอนนี้เนี่ยมาตรการนี้ก็ยังไม่ผ่อนปรนให้ให้สามารถเปิดใช้ใช้ได้ค่ะ
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเนาะ ฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยเอ่อว่าสงขลาสามจัดแสดงในแบบของออนไลน์อยู่
อืม แบบออนไลน์อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือระหว่างนี้เนี่ยเราก็เข้ามาดูแบบออนไลน์กันไปฟังเนาะเดี๋ยวถ้าตุลาอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์ดีขึ้น
ครับ
ก็อาจจะเปิดให้เข้ามาชมเต็มๆได้
อื ม
แต่ตอนนี้ดูทางหน้าจอกันก่อน
อืม ครับ ก็เห็นได้ว่านิทรรศการวาดสงขลาเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ ทีนี้พี่จอยเนี่ยช่วยเล่าที่มาที่ไปของนิทรรศการวาดสงขลานี้ว่ามีที่ไปอย่างอย่างไรบ้างครับ
อืมวันนี้ดีมากเลยที่น้องเอ็มมาวันนี้
ครับ
อ่าทันทีที่จะเล่าวันเดี๋ยวพี่ให้ฟังจากศิลปินเลย
ครับ
ศิลปินที่เขาวาดที่เขาเป็นคนริเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่วาดสงขลาหนึ่งเลยค่ะ
อืม ครับ ครับผม
เดี๋ยวพี่พาไปนะคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับศิลปินกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ อ่าวันนี้เราก็อยู่กับศิลปินแล้วนะครับนี่ให้ อ่าพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับก็สวัสดีครับผมสุบินเมืองจันทร์นะครับก็เป็นเครือข่ายของศิลปินจังหวัดสงขลาครับ
ครับ ครับงั้นผมขออนุญาตเรียกว่าพี่สุบินนะครับ ทีนี้ครับ ผมอยากทราบว่า ให้พี่สุบินเนี่ยได้เล่าถึงที่มาที่ไปของนิทรรศการภาพ
วัดสง
ในวาดสงขลาในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับก็วัดสงขลานะครับก็คือเราจัดมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ครับ
ครับครั้งแรกก็จัดที่สงขลาที่เดียว
ครับ
อ่าครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองที่สงขลา
ครับ อ๋อก็คือที่เดียวกัน
ครับแล้วก็ครั้งนี้ก็ครั้งที่สามก็จะทำมาจากที่มอนะครับครั้งที่สามเลยครับ
ในครั้ง ครับ ครับผม ครั้งนี้คือเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับซึ่งครั้งที่หนึ่งเนี่ยกิจกรรมรูปแบบของกิจกรรมในครั้งที่หนึ่งครับ
ครับรูปแบบกิจกรรมก็คือเราจะมีสองส่วนในส่วนที่นิทรรศการแสดงและก็ส่วนที่สองก็คือส่วนเวิร์กช็อปหรือว่า
ครับ ครับ เวิร์กช็อปอื
sketch walk แล้วก็ไปเดินวาดรูปตามที่สำคัญสำคัญสวยงามของสงขลาของเรา
ม ครับ ครับก็ จุดเดียวเลยครับหรือว่าไป
หลายที่นะครับหลายที่นะครับทั้งในเมืองเก่าแล้วก็ไทยทะเลพวกเรือประมงพวกวิถีชาวบ้านต่างๆ
หลายที่ เมืองเก่า อ๋อก็คือกระจายไปแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่แล้วก็มีการ วาดภาพนะในจุดนั้น
ครับ ครับ
นะครับวาดภาพจุดนั้นแล้วก็ นำไปแสดงที่ไหนครับ
ก็คือมันมีสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเราวาดเสร็จแล้วเราก็มามาสรุปงานกันก็คือเอางานทุกอย่างมาโชว์
ครับ ครับ
ดูกันแล้วก็มาเรียงแล้วก็ส่วนที่สองก็คือส่งงานมาแสดงครับแสดงก็ส่งมาล่วงหน้าก่อนคนละหนึ่งชิ้น
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ในครั้งนั้นเนี่ยสถานที่แสดงคือที่ไหนครับ
ที่ครั้งที่หนึ่งที่สองที่อาร์ตมิวสงขลาครับ
อาร์ตมิวสงขลาครับก็ เป็นการรวมกลุ่มรวมทีมกันใช่ไหมครับ
ครับ
อารมณ์
ครั้งที่หนึ่งนะครับก็เรา ได้รวมจากนะก่อนที่โควิดจะมานะครับก็มีมีต่างชาติมีมาเลสิงคโปร์เวียดนามเข้ามาร่วมกันก็
ครับ อืมครับ ครับ
เยอะพอสมควรนะครับครั้ง
อ๋อก็ถือว่าเป็น
ครับ
ระดับนานาชาติได้เลยครับ
ใช่ครับ
ครับก็เป็นการรวมกลุ่มของทั้งศิลปินในเมืองไทยและศิลปินต่างประเทศ
ครับ
นะครับ
อาเซียนแถวบ้านเรานะครับ
แถวในสมาคมอาเซียนของเรานี่เองนะครับก็ไปในตามจุดที่ต่างๆนะครับของจังหวัดสงขลา
ครับ
นะครับก็จะมีหลายๆจุดเหมือนกันนะครับที่เป็นจุดเด่นของความเป็นสงขลาก็เป็นที่เมืองเก่าใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็คือสงขลาเนี่ยครับ คือครั้งครั้งอ่าที่ตอนแรกผมพาศิลปินมาดูเขาบอกว่าสงขลานี่มันเมืองที่
ครับ
น่าวาดภาพที่สุดมันสามารถที่เป็นแรงบันดาลใจได้ทุกอย่างเรามีพร้อมทุกอย่างมี
อืม ครับ
มีเรือมีทะเลมีน้ำมีบ้านเก่ามีทิวทัศน์สวยงามนะฮะมีมีหลากหลายเลยครับเหมาะกับการวาดภาพมาก
ฮะ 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 อืม นะครับ อ๋อ ครับเพราะเนี่ยสงขลาถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดอันดับนะของประเทศไทยที่หนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
เมื่อครั้งที่หนึ่งจบไปแล้วครั้งที่สองก็
ที่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ก็ช่วงที่โควิดเริ่มซาพอดีครับซาก็โอกาสดีเราได้จัดก็มาร่วมกันประมาณร้อยสิบสิบหกสิบเจ็ดคน
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เยอะมากครับศิลปินที่มาครับทั่วประเทศเลยฮะ
ฮะ
มาตั้งแต่ทั่วตั้งแต่เชียงใหม่ยันลงมาใต้เลยครับอีสานมาหมดเลยครับ
อืม ครับ
เพราะว่าที่มาเนี่ยฮะเขาก็มาด้วยใจกันครับไม่มีค่าตรงค่าตัวค่าอะไรทุกอย่าง
ครับ อ๋อไม่มีค่าตอบแทนเลยเลย
ไม่มีอะไรครับมาเองจ่ายเอง
จ่ายเอง
จ่ายค่าที่พักเองกินเองเอาว่าอาหารเนี่ยครับคือเราได้อ่า
<laughs> ครับ
เหมือนกับลักษณะข้าวหม้อแกงหม้อกันครับช่วยกัน
ครับ
support ช่วยกันเลี้ยงดูกัน
อ๋อก็คือแบบเอ่อลงขันกันแล้วก็ทำกับข้าวกินด้วยกันโอ้ก็ถือว่ามีเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะฮะเป็นการเอ่อนานๆทีได้รวมกลุ่มศิลปินได้
ลงขัน ใช่ครับผม ใช่ใช่ อืม
มาแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนเทคนิคแลกเปลี่ยนอ่าทัศนคติอะไรต่างๆด้วยกันนะเข้าหาด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเทคนิคในการอ่า
ครับ ใช่
แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ
เป็น เชื่อมสัมพันธ์กันในวงการแล้วก็
ครับผม ก็ทีนี้เนี่ยนะฮะนั่นคือครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองเนี่ยรูปแบบของการจัดนะเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นโควิดในช่วงนั้น
ครับ ก็ครั้งที่สองนี่ก็คล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมี พื้นที่ใหม่ๆขึ้นมาอาจจะ
ฮะ
ขยายออกไปตอนแรกเราอยู่ในเมืองหน่อยก็อาจจะนอกๆไปไปฝั่งหัวเขาแดงบ้างนะครับฝั่งกอยอบ้างครับก็ขยายเริ่มกว้างขึ้นมาครับ
ครับ อืม ฮะ ครับ อื มก็เริ่ม
เพราะว่ามันมี
เริ่มใหญ่ขึ้นอืมก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะจากครั้งที่แล้ว
ที่สวยๆเยอะครับ นะฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ในการนำเสนอก็เป็นที่เดิมหรือว่าย้ายที่ครับ
ก็ที่ที่นิทรรศการก็ที่อาร์ตมิวเหมือนเดิมครับนิทรรศการเหมือนเดิมครับ
อันนี้เหมือนเดิม ครับ
แต่ว่าที่วาดรูปก็จะเปลี่ยนที่
ทีนี้ อ๋อก็จะเปลี่ยนที่กันไปนะครับทีนี้เนี่ยมาถึงในครั้งที่สามแล้วทีนี้นะ
นะ ครับ ครั้งที่สามก็โควิด
โควิด <laughs> โอ้สะงักเลยทีนี้
ครับจบเลยเพราะว่า
ชะงักเลย
เตรียมมาทุกอย่างแล้วครับก็พร้อมทุกอย่างมีตั้งแต่
ฮะ
งานเขาก็ส่งกันมาแล้วสูติบัตรพร้อม
อืม ครับ
เสื้อของที่ระลึกป้ายแขวนคออะไรทุกอย่างพร้อมโควิดมาจบเลย
ฮะ ฮะ ก็จบเลยนะฮะรอบนี้ก็ก็แต่ก็ยังไม่ทิ้งใช่ไหมครับ
อ่า ครับยังยังยัง
ก็ยัง
ก็ออนไลน์ครับตอนนี้
ออนไลน์นะก็เปลี่ยนระบบใหม่เป็นรูปแบบใหม่ก็เปลี่ยนเป็นออนไลน์นะครับทีนี้เนี่ยพอมาถึงครั้งที่สามเนี่ยก็เป็นในเรื่องของ อ่าภาพสีสีน้ำเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมแต่ว่า
ครับ คอนเซ็ปต์เหมือนเดิม
<coughs> เราก็จะเปลี่ยนย้ายจากที่แสดงที่อาร์ตมิวสงขลาก็ย้ายมาที่ที่นี่ฮอเนี่ยครับ
อาร์ตมิว ครับ อ๋อที่เพจยูอาร์ตแกลเลอรี่นี่เองนะครับทีนี้เนี่ยอยากให้พี่สุบินเนี่ยช่วยแนะนำตัวอย่างของผลงานที่ร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วยครับ
ใช่ครับ อย่างนี้ว่าผมขออธิบายคร่าวๆเรื่องเรื่องผลงานสีน้ำก่อนครับ
ครับ ฮะ
คือสีน้ำนะครับสีที่ทุกคนก็คงน่าคนทำงานศิลปะ
ฮะ
ก็น่าจะผ่านมาทุกคน
ฮะ
แล้วก็เป็นสื่อวัสดุที่ง่ายแล้วก็คนรับชมก็เข้าถึงได้ง่ายเพราะว่า
ง่าย ครับ
ดูแล้วก็รู้เรื่องเลยว่าเป็นอะไรนะครับไม่ไม่ไม่ต้องไปได้เอียงตะแคงดู
อื มก็ เออ พูดถึงสมัยเรียนผมก็เหมือนกันนะเวลาทำงานศิลปะเหมือนสีน้ำเนี่ยผมคิดว่าสีน้ำผมทำยากมากเพราะส่งงานแต่ละครั้งเนี่ย
นะ อ่า
พอระบายสีไปปุ๊บขาดทุกรอบไม่มีรอบไหนไม่ขาด
<laughs> กระดาษขาดเลย
กระดาษขาดก็เลยแบบผมผมว่าสีน้ำมันยากนะ
เพราะว่าครับเรา
ยากมากเลยเพราะมันเสียแล้วมันก็เสียเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันขาดตรงที่มันน้ำมันเยอะมันเปียกครับ
<laughs>
ถ้า อ่าเราควบคุมสื่อวัสดุไม่ดี
ฮะ
จังหวะไม่ดีครับโอกาสล้มเหลวมันมีสูงนะฮะ
อื มครับ
อันนี้วิธีการดูวาดสีน้ำเนี่ยมันจะมีจังหวะของมันเทคนิคของมัน
ครับ ครับ ครับ
จังหวะการตอน ตอนเปียกทำยังไงตอนหมาดทำไงตอนแห้ง
ฮะ ฮะ อ๋อ
ทำอย่างไร ในภาพสีน้ำเราจะเห็นในในภาพน่ะมีอยู่สามอย่าง
ครับ
นะครับส่วนที่มันแห้งส่วนที่มันเปียกมันไหลส่วนที่มันหมืาดไหลนิดมั่งไหลเนี่ยครับ
อ ม อืม
ก็คือเทคนิคของมันก็คือเสน่ห์ของมันนะครับ
ครับ ครับ อ๋อก็คือมันมันมันขึ้นอยู่กับเทคนิคของเราว่ามันจะไหลไปทางไหนทิศทางไหน
ใช่ควบคุมเอง
อ๋อเราควบคุมด้วยตัวเองนะครับนั่นคือเทคนิคนะครับ
ครับ อืมอืม
ที่มีเทคนิคอะไรบ้างที่ในการดูสีน้ำเนี่ยดูแล้วดูยังไงให้มันสวย
คือสีน้ำที่จริงมันก็สื่อที่ทุกคนรับง่ายอยู่แล้วนะครับ
ครับ
คราวนี้ดูวิธีการดูก็คือหนึ่งเราดูแล้วว่าเราชอบประทับใจในภาพตรงนั้นให้ความรู้สึกเป็นยังไงอย่างเราดูภาพอ่าตอนพระอาทิตย์ขึ้นเช้าๆเขียวชุ่มสดใสมีหมอกมีอะไรครับ
อืม ฮะ ครับ อืม
รู้สึกมันอ่าสดใสอ่า ชุ่มชื่น
ชุ่มชื่นฮะ
อะไรครับเช้าอะไรเพราะว่ามันง่ายๆอยู่แล้วครับดู เราไม่ต้องไปอ่าจินตนาการอะไรมากมายครับแค่รู้สึกว่าชอบก็โอเคแล้วครับงานศิลปะนะ
อ๋อ นั่นคือวิธี
ถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านไป
วิธีการดูใช่ถูกต้อง
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ว่าผ่านไปใช่ถูกต้องนะครับนั่นคือเทคนิคของการดู
ใช่ครับ ดูฮะ
นะของการดูสีน้ำนะครับแล้วมีรายละเอียดอะไรมากไหม
รายละเอียด
ในอ่าการวาดเนี่ยมันซับซ้อนมากไหมครับ
ครับ อ๋อ คือที่จริงมันมันก็รูปแบบมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นสไตล์แต่ละบุคคลไปนะครับมีตั้งแต่เรียบเรียบง่ายๆวาดละเอียดเนียบเหมือนจริงหรือบางคนวาดทีแปลฉับไว
ครับ ลาก อ๋อ ฉับอืม
ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จหรือบางคนก็ใช้จังหวะความจังหวะของเปียกความแห้งของกระดาษเนี่ยครับมันก็จะอ่าเป็นเฉพาะเฉพาะคนไปนะครับ
อืม อ่ะ เพราะคนอืมก็เทคนิคมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
แต่ละบุคคล
นะครับแต่ละบุคคลในการสร้างสรรค์นะครับบางคนเนี่ยอาจจะอ่าร่างไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ร่างก่อนวาดเหมือนจริงเก็บละเอียดทุกอย่างบางคนก็ตัดพอละเอียดแล้วให้พอดูรู้เรื่องเข้าโครง
ครับ อืม ครับ
ใส่จินตนาการใส่ความรู้สึกตัวเองเข้าไป
ฮะ
นะฮะ
อืมแล้วทีนี้เนี่ยในช่วงของสถานการณ์ที่แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยกลุ่มศิลปินเนี่ยก็จะมีแนวแนวแนวทางอย่างไรในการปรับตัวให้เข้ากับอ่าการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ครับ
อืม ก็เราก็ต้องหันมาทางเรื่องของออนไลน์ทุกอย่างอยู่ในออนในออนไลน์หมดเลย
อ่า ครับ
ก็แนวทางจริงๆก็ มันก็ อาจจะได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเห็นดูแต่ในในออนไลน์นะในโทรศัพท์ในคอมนะครับ
ครับ อืมก็อารมณ์มันก็อีกแบบหนึ่ง
มันก็อีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าก็ช่วยช่วยได้ในระยะที่เราอยู่กับบ้าน
ครับ อื มก็จะมีช่วยได้อยู่กับบ้านนะครับ ทีเนี้ยในการโชว์อ่าผลงานในครั้งเนี้ยมีภาพไหนที่มันเด็ดเด็ดที่สุดบ้างครับ
ที่จริงงานคราวนี้มันก็ งานศิลปินที่มานะครับมันมาทั่วประเทศแล้วก็ศิลปินสีน้ำที่มีชื่อเสียงเยอะเยอะเยอะเหมือนกันครับแล้วก็เราได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติสองท่านนะครับอาจารย์สถาพรศรีสัจจังก็จะเขียนกลอนบทกวีเกี่ยวกับสงขลา
ครับ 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 อืม ครับ
วัดแล้วก็วัดสีน้ำสงขลาเนี่ยครับแล้วก็สองอาจารย์อมฤตชูสุวรรณศิลปินแห่งชาติ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ฮะ
ครับ
ก็มาอีกชิ้นหนึ่งที่มาให้เกียรติมามางานของเราด้วย
อืม ตอนนี้ท่านวาดหรือยังหรือว่าวาด
วัดเรียบร้อยแล้วครับก็คือเราแสดงอย่างเดียวครับ
ไว้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ ที่ลักษณะรูปของท่านเป็นไงบ้าง
ก็คือ ของอาจารย์อมฤตก็
บอกบอกบอกพอจะบอกได้ไหมหรือว่าต้องอุบไว้แล้ว
ต้องค่อยค่อยค่อยดูครับค่อยไปดูครับต้องไปดูอีก
วัน <laughs> อ๋อต้องคือต้องอุบไว้ก่อนถ้าเป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติอ่าแต่ถ้าผลงานแบบอ่าที่นำนำแสดงและมีอะไรที่มันเด็ดเด็ดลองยกยกตัวอย่าง
ครับ เออ อ่าฮะ ที่จริงมีมี ก็ก็ดูครับเพราะว่ามันก็แต่เสน่ห์มันก็แต่ละแต่รูปแบบแต่ละท่านไปนะครับทุกคนก็มี
ฮะ
ความสามารถเฉพาะตัวกับแต่ละท่านไปอยู่แล้วครับ
อืม
ใครจะชอบแบบไหนก็เปิดลองดูเข้าในในในเว็บไซต์ของ
ฮะ
พี เอส ยู เนี่ยครับลองดู
อืม งั้นให้พี่
สวยๆก็เยอะครับ
พี่สุบินยกตัวอย่างหนึ่งรูปแล้วก็บอกเทคนิคในการดูนะฮะดูดูไงให้ให้รูปนี้มีเอาเอาเอาของตัวอย่างของพี่สุบินเลยก็ได้
อืม ของของผมก็งานเป็นลักษณะแนวที่ค่อนข้างที่ไม่ละเอียดมากไม่ละเอียดแต่ว่าพอดูรู้เรื่องแต่อาศัยจังหวะของสีน้ำควบคุมสีควบคุมบรรยากาศตอนที่สีไม่แห้งมากค่อยเพิ่ม
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
น้ำหนักเพิ่มเทคนิคเพิ่มแสงเงาตอนที่มัน
อืม
มันหมาดนะครับ
ครับ
ภาพจะรู้แล้วมัน ชุ่มๆสีมันจะซึมไหลไปนะครับแต่ไม่ถึงกับละเอียดมากแต่พอดูรู้เรื่องว่าเป็นอะไรบรรยากาศตอนไหนยังไงนะประมาณนั้นครับ
ครับ อื มครับ นั่นคือภาพของของพี่สุบินเอง
ครับครับ
นะครับก็คือให้อารมณ์ในเรื่องของ
บรรยากาศ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ความความชุ่มความความซึมไหลของสีน้ำ
ครับ ครับอืมนั่นคือตัวอย่าง
อ่าฮะ ตัวอย่างครับ
ของอ่าภาพนะแล้วก็เทคนิคการดู
ครับ
นะภาพภาพนั้นนะครับทีนี้เนี่ย กิจกรรมล่ะครับกิจกรรมของของกลุ่มนะในขณะนี้เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
ครับ คือในเครือข่ายของผมนะครับตอนนี้ก็คือพวกเราในระหว่างโควิดนะครับพวกเรากำลังทำ
ครับ
street art หรือว่าพวก paint ผนังตามที่ต่างๆมันก็เป็นกิจกรรมที่ในช่วงที่เรายังไม่มีอะไรทำมันก็จะสร้างประโยชน์สร้างรายได้หรือสร้างคุณค่าให้กับตัวศิลปินด้วยนะครับพวกเราก็จะทำ
ครับ อืม
หลายที่นะฮะก็มีนราธิวาส
ครับ ครับ
นาทวีสบายอยแล้วก็ราชประชานุเคราะห์
อืม
สี่ห้าที่นะครับตอนนี้
สี่ห้าที่นะครับนี่คือก็ก็ก็เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
นะครับ เป็นเครือข่ายของของพวกเราเนี่ยครับ
นะ อ๋อเครือข่ายเครือข่ายใช่ไหมครับ
ศิลปินสงขลาเนี่ยฮะ
ครับเครือข่ายของศิลปินสงขลาแต่ว่ามีอ่า ต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าในภาพรวมไหนเราเราจะใช้คำว่าเครือข่ายศิลปินภาคใต้
ศิลปินภาคใต้นะครับ
ครับเราก็รวมหลายที่มาตั้งแต่ภูเก็ตตรังกระบี่สงขลาไปถึงยะลา
อืม ครับ ครับ ครับอ๋อแสดงว่าถ้าโควิดหมดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยงานใหญ่แน่ๆเลยทีนี้
ครับคราวนี้รอภาวนาอยู่
นะ <laughs> เนี่ยพอได้อยู่นะครับก็ถือว่าหลังจากนี้ปุ๊บแน่นอนเลยว่าต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย
ครับ ใช่ครับครับก็
นะของศิลปิน สีน้ำใช่ไหมครับ
ครับ ก็ก็ขอบคุณที่ พี เอส ยู เนี่ยก็ให้พื้นที่แสดงงานในครั้งนี้นะครับ
ฮะ ครับ
ก็เราเตรียมไว้พร้อมทุกอย่างนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ออนไลน์เสร็จถ้าเสร็จเรียบร้อยก็ถ้าโอกาสดีโควิดหมดแล้วก็จะจะมาเวิร์กช็อปกันที่นี่ด้วย
อื มครับผมทีนี้เนี่ยอยากให้พี่สุบินได้ได้ฝากผลงานนิทรรศการในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ ครับก็อยากฝากเรื่องตอนแรกก็เรื่องแรกก่อนนะครับก็คือออนไลน์ตอนนี้ก็เข้าไปชมได้ที่
ครับ ครับ
พี เอส ยู Art Gallery
ครับ
นะครับก็ดูได้ตั้งแต่ ทุกชิ้นงานเลยครับทุกศิลปินเลย
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยครับก็เรารอจังหวะที่โควิดซานิดหนึ่งครับซาเราก็จะมีกิจกรรมตามปกติแล้ว
ซาครับ ครับผม
แต่ว่าก็ภาวนาให้มันซาไปก่อนนะครับ <laughs> ก็จะมีรูปแบบกิจกรรมของวัดสงขลานะครับมี
ฮะ ครับ
หนึ่งก็เรามีแสดงนิทรรศการที่นี่ครับแสดงจริงทุกชิ้นเลยครับร้อยกว่าชิ้น
ครับ ร้อยกว่าชิ้นครับ
นะแล้วก็สองก็คือเราจะมีการ วัดของจริงกันสถานที่ต่างๆความสวยงามของสงขลานะครับเราก็ไปชมกันได้
อืม ครับ ครับ
สามก็คือมีการ demo เราจะ demo ก็เอาศิลปินที่มีชื่อเสียงต่างๆนะครับมาสาธิตให้นักเรียนให้คนที่ชอบสีน้ำมาดูนะครับและส่วนที่สี่เราก็จะมาวัด
นีโม่ ครับ ครับ
ยาวเลยครับจะจะวางแผนไว้ก็คือจะวาดบนหน้าลิกาเด้นเนี่ยครับเอา
อืม อ๋อ
กระดาษยาวเลยครับประมาณ
ครับ
สามสิบสี่สิบเมตรนะครับให้ศิลปินมาวาดกันเลยโชว์คน
ครับ อ๋อโชว์ผล
คนกลางถนนนั่นเลยครับแต่ว่าต้องรอ
อืม ต้องรอหลังโควิดก่อนนะครับเอ่อเรา
โควิดครับครับ
ผ่อนคลายเมื่อไหร่ปลดเมื่อไหร่เนี่ย
อ่าฮะ
รับรองว่ายิ่งใหญ่แน่นอนเลย
ครับ
นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่สุบินนะครับเมืองจันทร์เป็นอย่างสูงเลยครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในครั้งนี้ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่จอยครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับวาดสงขลาจาก พี่สุบินไปที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยมาในเรื่องของช่องทางบ้าง ช่องทางการรับชมวาดสงขลาเนี่ยมีกี่ช่องทางบ้างครับ
ค่ะ ก็เอาง่ายๆแล้วกันนะคะ เอาสองสองสองช่องทางนะคะ
ครับ
ช่องทางแรกก็คือเข้าผ่านเพจ Facebook ของ พี เอส ยู Art Gallery นะคะก็สามารถพิมพ์ได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ
ครับ
หรือสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะคะอ่าส่วนช่องทางที่สองนะคะก็คือเข้าไปทางเว็บไซต์ของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะ
ครับ
ก็ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้ แล้วก็ คิว อาร์ Code ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ลองไปหาตรงส่วนที่เป็นเมนูของชมงานศิลป์
ครับ
หรือแหล่งเรียนรู้ตรงนี้ค่ะ พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นวิทยาเขตปัตตานีหรือหาดใหญ่ ซึ่งปัตตานีก็มีหอศิลป์ภาคใต้
ครับ ครับ
อ่ะก็สามารถดูตรงนั้นได้ด้วย แล้วก็ พี เอส ยู Art Gallery เนี่ยอยู่ที่วิทยาเขตหาดใหญ่ พอเข้าไปปุ๊บก็ไปกดที่ชมนิทรรศการออนไลน์เลยค่ะ ซึ่งทั้งสองช่องทางเนี่ย ท่านสามารถชมกิจกรรมหรือนิทรรศการใหม่ๆของแกลเลอรี่เรา
ครับ
แล้วก็ของทางปัตตานีและกิจกรรมอื่นๆของทางสถาบันที่หมุนเวียนไปเรื่อยๆก็คือมากดติดตามกันนะคะ
ครับ ครับผมนั่นก็คือสองช่องทางนะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะนะครับแล้วก็เข้าชมศิลปะวาดสงขลาในครั้งนี้นะครับงั้นต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่จอมอย่างสูงเลยนะครับที่แนะนำนะครับกิจกรรมแล้วก็นิทรรศการวาดสงขลาในครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หมดลงแล้วนะครับก็พบกันใหม่นะครับกับรายการสื่อส่องท่องวัฒนธรรมนะครับที่กับผมและทีมงานจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับสาระดีๆของงานวัฒนธรรมในแง่มุมต่างๆนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวันพฤหัสที่สามสิบกันยายนนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับทางเพจสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ